สาระการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย เรื่องพยัญชนะคอคนคอระฆัง โดย Teacher aurapin chotpiromkul ลับสมอง เกมหาพยัญชนะที่ตรงกับภาพ ข้อที่หนึ่ง พยัญชนะตัวใดตรงกับภาพ
Horse.
เฉลย มอม้าค่ะ ข้อที่สอง พยัญชนะตัวใดตรงกับภาพ
Chicken.
เฉลย กอไก่ค่ะ ข้อที่สาม พยัญชนะตัวใดตรงกับภาพ
Tiger.
เฉลย สอเสือค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านพยัญชนะพอสำเภาถึงลอลิงกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือกอไก่ขึ้นมาได้เลยค่ะ พอสำเภาแล่นไป ในทะเลกว้าง ใบเรือนำทาง ไปข้างหน้าเอ่ย หมอม้าแค้วคล่อง ว่องไวจริงหนอ คนขี่ก้มย่อ หมาห่อวิ่งเอ่ย ยอยักษ์วัดโพ ตัวโตเขี้ยวใหญ่ ยักษ์มีน้ำใจ ให้เฝ้าวัดเอ่ย รอเรือแล่นไป อยู่ในแม่น้ำ อากาศยามค่ำ ชื่นฉ่ำใจเอ่ย ลอลิงซุกซน อยู่บนต้นไม้ ชอบปีนชอบไต่ ว่องไวจริงเอ่ย ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดในสมุดเล่มสีแดง วิชาภาษาไทยกันนะคะเด็กๆ เด็กๆเปิดไปหน้าที่มีพยัญชนะ คอคน และคอระฆังได้เลยค่ะ พยัญชนะตัวที่หนึ่งค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คอคน อีกครั้งหนึ่งค่ะ คอคน เด็กๆระบายสีพยัญชนะคอคน และภาพคนให้สวยงามได้เลยค่ะ พยัญชนะตัวที่สองค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คอระฆัง อีกครั้งหนึ่งค่ะ คอระฆัง เด็กๆระบายสีพยัญชนะคอระฆัง และภาพระฆังให้สวยงามได้เลยค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานคนเก่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย